สอนวิธีเอาชีวิตรอดนะเวลาเรือจม กรณีที่ใครพกกางเกงขายาวมาฮะ ถ้าสมมุติเรือจมเราไม่ต้องกลัวเว้ยหนึ่งเราต้องมีสตินี่ตอนนี้เรือจมแล้วนะอันดับที่หนึ่งอะเราต้องถอดชูชีพ กรณีถ้าเราอยู่ในโถงเรืออะคนตายเพราะใส่ชูชีพก็มีเยอะเพราะว่าว่ายออกมาไม่ได้เพราะด้วยความแรงดันน้ำใช่ไหมทีนี้เราต้องรีบออกจากเรือให้เร็วที่สุดอย่างนี้ไปเพื่อนๆพอเราออกมาเสร็จแล้วนะครับ ง่ายมากพยายามลอยตัวก่อน แล้วเราขากางเกงสองข้างอะ ผูก ทำปมไว้ ทำปมอย่างนี้เสร็จ เรามาคล้องคอ เสร็จแล้วเราก็เอาด้านน้ำในกางเกงอะกวัก ออกซิเจนเข้าไป เห็นไหมเพื่อนๆมันลอยจริงอะมันกลายเป็นชูชีพได้ แล้วเราก็ลอยคอ คนมาช่วยเหลือ แล้วเราก็กอดไว้อย่างนี้ เราก็จะรอดแล้ว แต่ก็ ขอให้ทุกคนอย่าเจอเหตุการณ์นี้แต่ถ้าเจอก็อันดับหนึ่งฮะต้องมีสติ เจอกัน bankpii เอาชีวิตรอด อี พี หน้า